ร้องและ present สิ่งที่ตัวเองได้ฝึกมา
ไป
อ่ะนอกนั้นนะคะ กลุ่มนี้ไปทำภาพล่องแม่ปิงให้ครูหน่อย อ่าไปเร็วเร็วเร็ว
หนูเป็นแม่หญิง
สี่คนเร็ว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 เอาไอ้นี่ ทำภาพทำภาพล่องแม่ปิงให้ครูหน่อย
แม่ปิงนี่คือแม่น้ำ
แม่ปิงคือแม่น้ำ
แม่ปิงคือแม่
แม่น่ะ
เปิดต้องเปิดเพลงไหมคะ
เปิดค่ะเปิดเปิดเปิด
แม่ปิงกับแม่ปิงตัวดำ
คือแม่ของปิง
แม่ของของ
แม่ของสักพักก็จะมีลูกปิง
อืม ทำภาพง่ายๆนะแบบเมื่อกี้นี้เลยนะอยู่ตรงเนี้ยเราฟังเขาแล้วเป็นยังไงแล้วเราทำอยู่กรุ๊ปกรุ๊ปกรุ๊ปแล้วเดี๋ยวเขาจะ present อยู่ตรงนี้
ต้องอยู่เชียงใหม่สิ
แล้ว ผ้าถุงหนูไปไหนแล้วลูก
คนเชียงใหม่ทำอะไร
อยู่ค่ะ
เอาว่าถุงมาใส่ตัว
คนเชียงใหม่ขี่มอเตอร์ไซค์
อันนี้โคมอันนี้โคมลอย
<laughs> โคม
โคมลอย
พี่ต้นใช่ไหมเป็นคนปล่อยข่าวโคมลอย
เปิดข่าวคุณเหรอ
อยากหัวเราะเสียงหลง ไม่ออก ลำสาร
ไปลอยโคมไปลอยโคมกัน
อ๋อผมแล้วผมเป็นอะไรดี
เอาไมค์มาด้วยนะ
ลองแม่ปิงใช่ไหม
อ๋อไมค์อยู่ตรงนู้นโอเค
ไปกาดสวนแก้วไหมไปลอยโคมกัน
ไปกาดสวนแก้วไป
มันมีอะไรมีเทคนิคอะไรเยอะแยะ ก๊อปปี้กันนะทำเป็นกรุ๊ปได้อะไรได้ ทำ position ได้ อ่ะไป
อะไรดีเนาะ
โอเค
เขาถือโคมกันไงอย่างนี้วะ
เปิดไงอ่ะ
เอ้า
คนปล่อยข่าว
อืม เดี๋ยวอีกทีนึงอีกทีนึงต่อไปเปิดไปเปิดเพลงเริ่มต้นให้ครูหน่อย อ่าเดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวนะจ๊ะอ่า สี่คนมานี่กันสี่คนมานี่สี่คนสี่คนเจมเจมมาฝั่งนี้เออสี่คนจะอยู่งี้อ่าแล้วเดี๋ยวค่อยๆแตกแตกตัวออกไปแตกตัวค่อยๆแตกตัวเออใช่ถูก
ใครมาก
เออ ก็ชายอยู่นี่เออ ปึ๊บ เป็นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม หนูอยู่นู่นแล้วหนูค่อยๆเดินออกมามันจะได้
โอ้โหพี่
เออ
มันมีแพนด้า
โอเค พร้อมเปล่า เล่นกับ เล่นกับความรู้สึกเล่นกับสิ่งที่เห็น
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บน
ปิ้งไก่
ยอดดอย ดอกเดือนสามปอยบ่เคยเบ่งบานบนลานพื้นดิน ไม้ใหญ่ไพรสูงนกยูงมาอยู่กิน เสียงซึ้งสลอ ใจโซเสียงพิน คู่กับแดนดินของเวียงเชียงใหม่ สาวเจ้าควรภูมิใจ บ่ลืมว่าลูกแม่ระมิง คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของกุลสตรีแม่ยาแม่หญิง เยือกเย็นสดใส เหมือนนางแม่ปิง
อยู่ด้า
มันคงจริงใจ หาใคร
จริงใจ
หาจริงสาวเอ่ยสาวเวียงพิงสาวเครือฟ้าเคยสงสาร อีกแม่สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ
ถนนคนเดินถนนคนเดิน
มีแพนด้ามาแล้วครับ มีแพนด้า
คนเดิน
เดินขึ้นดอย เดินขึ้นดอยพี่เดินขึ้นดอย ขายของเดินขึ้นดอย
คนจะงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของกุลสตรี แม่ยาแม่หญิง เยือกเย็นสดใส เหมือนนางแม่ปิง มันคงจริงใจ หาใคร หาจริงสาวเอ่ยสาวเวียงพิงสาวเครือฟ้าเคยสงสาร
ปากสอน
แม่สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ
ไม่อยากเล่นด้วย อยากเล่นด้วย
หนักมาก
ทำไมสบายเป็น
โอเค อ่า โอเค ดูมั่วดี โอเค แต่อยู่อยู่อยู่ในสถานการณ์ที่อ่า เดี๋ยวครูขอแนะนำให้แนะนำเองดีกว่า แนะนำเองดีกว่า
พี่ชื่อทัตสึโร่นากุระนะครับ มาสวัสดีครับ จะมาแนะนำน้องเรื่องเพลงเรื่องโจทย์เพลงภาษาญี่ปุ่น
ใช่
นะครับ
เพลงสุกิยากิใช่ไหมคะ อ่ะ ใครร้องบ้างเอ่ยสุกิยากิโอเค เดี๋ยว ไปตรงนี้ก่อนไหมอ่าโอเคสองคนตาม
ได้อ่ะ ครับ
ไปกินสุกี้กันไป